ใครที่อายุเข้าใกล้เลขสามเลขสี่แล้วมีปัญหาสายตายาว อ่านหนังสือตัวเล็กใกล้ๆไม่ชัดนะคะ วันนี้เรามาแนะนำแว่นรุ่น Marcus ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีสายคล้องแว่นอยู่ในตัวนะ สามารถปรับระดับของสายคล้องได้ หากไม่ต้องการใช้สายคล้องแว่นนะคะ สามารถเก็บสายคล้องแว่นไว้กับตัวขาแว่นได้เลย ตัวนี้นะคะจะเป็นเลนส์ออโต้เลนในร่มจะเป็นเลนส์ใส พอออกแดดเลนส์จะเปลี่ยนเป็นสีเทาดำ วัสดุกรอบนะคะ แข็งแรงทนทาน ถ้าใครสนใจสามารถคอมเมนต์คำว่าสนใจไว้ได้เลย แต่ถ้าใครไม่ทราบค่าสายตานะคะ สามารถคอมเมนต์อายุไว้ได้เลยค่ะ เรามีวิธีประเมินค่าสายตายาวคร่าวๆตามอายุให้นะคะ ตัวเลนส์จะมีตัวเคลือบป้องกันรอยขีดข่วนให้ รวมถึงสามารถลดแสงสะท้อนจากไฟหน้ารถเวลากลางคืนได้ด้วยนะคะ ความเข้มของเลนส์นะคะ จะขึ้นอยู่กับแสง ยู วี ในแต่ละวันนะคะ
ถ้าใครสนใจนะคะ ตัวเลนส์เป็นเลนส์โปรเกรสซีฟแบบไร้รอยต่อ สามารถใส่อ่านหนังสือเล่นมือถือ ใส่มองจอคอม และใส่เดินใส่ขับรถได้ครบจบในตัวเดียวเลยค่ะ